มาในส่วนของการอ่านเวลานะคะที่เป็นนาฬิกาเป็นชั่วโมงเนี่ยค่ะ9โมง10โมง11โมง12โมง1โมง2โมง3โมง4โมง5โมง6โมง7โมง8โมง9โมงใช่ไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงดึกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการก็คือเติมเข้าไปในประโยคนะคะอย่างถ้าช่วงเช้าใช้คำว่าเจ่าซ่าง9โมงเช้าเราก็จะใช้คำว่า อย่าลืมนะว่าแปลภาษาจีนแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ9โมงแล้วก็เช้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ่าซ่างเจ่าซ่างก็คือตอนเช้าใช่ไหมคะเอาเจ่าซ่างนำก่อนแล้วก็ไปที่จิ๋วเตี่ยนก็คือ9โมงนะคะแต่ถ้าเป็น9โมงตอนกลางคืนล่ะนะคะตอน กลางคืนแล้วจะบอกว่าไงหวานซ่างนะคะหวานซ่างก็คือช่วงกลางคืนนั่นเองหวานซ่างจิ๋วเตี่ยนพอได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงบ่ายล่ะช่วงบ่ายบ่าย3เนี้ยก็บอกว่า เซี่ยอู่ซันเตี่ยนเนี่ยค่ะบ่าย3นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงเที่ยงก็จงอู่ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเที่ยงคืนล่ะเที่ยงคืนก็บอกว่าปั้นเอี้ยทุกคนก็จะรู้ปั้นเอี้ยก็คือเที่ยงคืนถ้าเป็นในช่วงของ ตี1จนถึง6โมงเช้าล่ะจะใช้ว่ายังไงนะคะก็บอกว่า ลิงเฉินอีเตียนนะคะตี1ใช่ไหมคะถ้าเป็นตี4อ่ะตี4ก็จะใช้คำว่าลิงเฉินชื่อเตียนพอได้นะคะสนใจในส่วนของบทเรียนต่างๆในส่วนของคอร์ส จู้อินอ่านจีนได้ทุกคำมันมีทั้งหมด3บท30บทเรียนนะคะก็สอบถามมาได้ที่เจ้าหน้าที่นะคะไปที่ LINE OA @456mbxu คัดจิงเซอร์เวอร์คงผู้ใจเจียน